อ๋อนี่ ที่เมย์ซื้อมาใช่ไหม อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมานะครับ คือวันนี้ เป็นไงบ้างงานของเรา
งานวันนี้ก็มีได้ทำช่วงบ่าย ทำรั้วตรงโรงรถแล้วก็ทำประตูครับประตูเล็ก
อ๋อประตูตรงนี้ อันนี้เป็นประตูเนาะพี่ถุยเนาะ
ครับประตูเล็กครับ
แล้วด้านข้างนี่เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ปะ
ด้านข้างเราก็ก่อขึ้น
ก่อขึ้น ทั้งสองข้างเนาะ อิฐเขาก็บอกว่าจะมาช่วงประมาณ บ่ายๆใช่ไหมเมย์
ได้เท่าไหร่
พี่ทุยก็กำลัง วัดนะครับ
ที่เมตรสาม
ก็มีช่วงบ่ายก็มี
สามเซน
นี่นะครับผม ที่ทำขึ้นมาอันนี้จะประมาณ7 คูณ 2 เมตร
พี่ไม่ได้ทาสีเนาะ
ตัวนี้เดี๋ยวจะทาให้มันแห้งๆจัดก่อนเสานี้ทาสีนะครับ เดี๋ยวว่าจะทาแต่ว่า คือสีที่ทาเนี่ยผมอยากให้มันแห้ง
เมตรสาม
ให้มันแห้งจัดก่อนค่อยทาถ้างั้นมันจะ
ได้
พอง
หมายถึงเหล็กอะเหรอ
อ๋อเหล็กทาเหล็กก็ทา
เมตรสามเป๊ะ
ทาทีหลังเหรอ
ทาทีหลัง
พี่คุยถามพี่เน่งอยู่เมื่อเช้า
เหรอ
แต่พี่เน่งก็ติดใจกับสามล้อพี่เบียร์ไม่ได้ได้ยินหนูเลย
ไม่เป็นไรมันมีเยอะที่ทาทีหลังได้
ตัวนี้มันจะทา ตัวเล็กนะครับเพราะตัวเล็กจะทายากครับ
อ๋อ
ถ้าทำเสร็จแล้ว
ต้องทาก่อน
ครับ
ใช่ถ้าทาสีต้องทาก่อน
ของเล็ก
มีสีเหลือง
เอาเป็นสีเทานั่นแหละ มันจะได้เข้ากับอิฐ
สีเทาหรือสีดำ
สีดำจะตัดกับรั้วไหมล่ะเมย์
ส่วนมากเขาก็ใช้แต่สีดำ
อ๋อพี่ทุยเหล็กดำเหล็กเล็กเนี่ยเรามาทำอะไรพี่ทุย
เอามาเสริมเป็น ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กประมาณนี้ครับ
เป็นลายรั้ว
ลายรั้ว
ลายของรั้
ลาย
รั้วประตูครับ
วประตูใช่ไหมเป็นของรั้วประตูนะเมย์
ครับ ครับ
รั้วประตูตรงนี้
เป็นลายประตูครับ
เราจะเอาสีอะไร สีขาวไหม สีขาวสีขาวสีขาวก็จะเหมือนตัวนั้นนะครับผม ถ้าประตู อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้คือลายประตูเหล็กประตูแล้วก็ทำเป็นสีขาวก็ได้ ก็ ตรง รั้วตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตะข่าย
ตะไคร่เหล็ก
เหล็ก มุกว่ามุกกัดเข้าไหม ฮะ
ไม่หนูถามน้องว่าสีแสบมันกัดเข้าไหม
หนูว่า ฟันหนูมันก็ มีสิทธิ์อยู่นะ
มีสิทธิ์อยู่ใช่ไหม
มีสิทธิ์ที่ฟันหนูเนี่ยมันจะร่วง
ถามน้องมุกนะว่าถ้าทำเป็นเหล็กเนี่ยน้องมุกกัดเข้าไหมก็ความกว้างประมาณ7 เมตร สูง2 เมตรเนี่ย
อืม
2 เมตรก็ประมาณเท่านี้แหละตอนนี้ สูง แล้วก็เป็นตาข่าย
มีรังนกด้วย
รังนกเหรอ
อืม
มีนกไหมอ๋อนี่มีรังนก มันอยู่ทุกที่เลยรังนกเนี่ย เรามาทำซุปได้ไหมซุปรังนก
พี่ลองกินดูสิ
วันนี้มุกเขาแต่งตัวทะมัดทะแมงนะเมย์นี่
พรุ่งนี้อ๋อวันเสาร์วันอาทิตย์จะไม่เห็นน้องมุกนะคะเพราะว่าน้องมุกขอหยุดไปพักผ่อนก่อน
วัน พรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้มุกไม่อยู่เนาะ
วันมะรืนเห็นช่วงเย็นเพราะว่ามีลำอยู่นะ
อ๋อพรุ่งนี้หยุดมะรืนก็กลับมาตอนเย็นเพราะว่ามีลำถ้าไม่มีลำก็คงหยุดอีก
ไม่
หยุดก็ดีประหยัดค่าแรงพี่
หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้ตังค์พี่เมย์บอกหยุดก็ดีนะ
เพื่อ
เอาตัวต่อ
ขอแรงพี่เบียร์นะครับติด โซลาร์เซลล์แล้วก็ติดไฟด้วย ตรงข้างบนนะครับ
พี่เบียร์บอกงานยากตรงยกนั่งร้านเนี่ย
งานมายากตรง ยกมานั่ง ยกนั่งร้านนี่แหละ
เออเกี้ยว
เนี่ยเมย์พอเราทำตรงนี้เสร็จมันก็ดูเหมือนครบแล้วนะตรงรั้วเนี่ยรั้วครบแล้วตรงเนี้ยเพราะว่ามันต่อเนื่องไปหมดเลยอันนี้ก็เหลือแค่
เหลือข้างหน้าไง
ประตูรั้วนะครับผมประตูรั้ว แล้วก็มันก็จดยาวไปเลย ก็มีอิฐมีอะไรหมดแล้ว พี่เบียร์ก็จะทำการติดไฟโซล่าเซลล์ให้แล้วครับ ปั๊มปะดัมปั๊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 ม
เดี๋ยวไปอีกพี่ตอน
ท่านประธาน จะติดไฟให้กับโรงจอดรถนะครับ
สรุปปุ๊บสายไม่ถึง
เจาะแล้วก็ห้อยไว้ก็ได้พี่ครับ พี่เบียร์ แสดงว่าเราใช้เหล็กแข็งแรงทนทานมากเกรดดี โอเค ห้อยแล้วเรียบร้อยนะครับผม ได้ปะ ห้อยเอาอัน คล้องไว้ก็ได้ครับผมว่า
มึงถอดออกก็สายอ้อม เวลามัน
เออเอาสายอ้อมพี่ถอดออกสายอ้อมแล้วก็ห้อยมาแมนแมนแมน
มันยังค่าสาย
แมน โอ้โหไม่พ้นหัวหน้างานนะเนี่ยให้ข้อมูลเนี่ย
เอ้ยมันติดเลย
เอาติดแล้ว <laughs> พี่เบียร์ ติดแล้ว
บาทเลย ถอดสายกระติด
ถอดสายก็ติดผีหลอกกลางวันแล้วเนี่ย
มันนึกว่ามันมืดนี่
อ๋อ โอเคพี่ เรียบร้อยครับผม ทดสอบหลอดไฟ
อ๋อสาย
แล้วเซ็นเซอร์มันทำงาน
เซนเซอร์
ต้องมีลวดปะ มีลวดปะ
เรียบร้อย
พันสายไฟบ่ครับ สายรัด
ส่วนพี่ส่งก็
แผนกหยอดขนมครก
แผนกหยอดขนมครก
เหมือนไหมเหมือนอยู่นะ
เหมือน เมย์ พี่ ต้องไปซ่อมเครื่องปั๊มน้ำ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมต้องไปซ่อมเครื่องปั๊มน้ำ ที่หลังบ้านนี่แหละ <laughs> เพราะว่า มันมีอาการคือปั๊มน้ำทำงานไม่หยุดนะครับปั๊มน้ำทำงานไม่หยุดก็เลยไปเช็คดู เมื่อก่อนไม่เป็นนะครับมาเป็นเมื่อ2วันที่แล้วนี่เอง อาการก็คือปั๊มน้ำทำงานไม่หยุด ไปดูไปเช็คก็เกิดว่าตรงท่อ ของมันเนี่ยมันแตก พอมีแรงดันมาปุ๊บมันก็ เป็นน้ำพุ่งออกมาเลย มันก็เหมือนว่าเปิดน้ำตลอดเวลาแล้วก็ เดี๋ยวต้องไปซื้อของแล้วก็ ซ่อมปะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้เรามา ทำการ Big Cleaning ทำความสะอาดบ้านนะครับผม มีน้องเมย์น้องมุก กำลัง ปรับปรุงสวนหญ้าอยู่ สนามหญ้านะครับ แต่ร้อนๆเลยนะ ก็ได้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะมาตัด ตอนแรกมันก็จะมีหญ้ารก ยาวมานะครับผมตอนวันนี้ก็เลย ตัดออกให้หมดเลยให้เกลี้ยงนะครับ น้องมุกก็ตัดสักเกลี้ยงเลย เอาเกลียนเกลียน เกลียนเลยเหรอเมย์ อ๋อ ส่วนพี่ทุยของเรานะครับวันนี้ก็ได้เริ่มงานช่วง สายๆเพราะว่าของเมื่อเช้าไม่มา มีพี่เบียร์ ไปช่วยทำขุด รั้วให้นะครับขุดรั้วให้ อันนี้ก็กำลังวาง ระดับประตูนะครับ วางแนวประตู อันนี้จะเป็นประตูนะครับ
ขาดอีกแล้ว
ขาดเหรอ ขาดอะไรอะอะไรขาด
เส้นเอ็นเราขาดนะคะ เราต้อง
ไม่เปลี่ยนหรอก สอง
เส้นเอ็นเราขาดรอบที่2 3แล้วค่ะ
เส้นเอ็นอ๋อมันจะมีเส้นเอ็นอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ เราก็ต้อง
แล้วทำไงต่อทีนี้
เราก็ต้องเอาข้างในออกมานะคะ เพื่อที่จะดึงเส้นเอ็นข้างในให้มันออกมา
เอาไส้ในออกมาเพื่อที่จะดึงให้มันออกมา เอ็นไก่ มุกขยับไปอีกนิดนึง
ได้ไหมคะ
โอเค
นี่
ขั้นแรกเราก็
ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ เป็นแบบนี้ แล้วทำไงต่อ
มันขาดเราก็ต้อง ดึงเอ็นข้างในออกมาสอดเข้ากับตัวนี้สองข้าง เพื่อที่จะให้มันตัดหญ้าได้เหมือนเดิมนะคะ
เครื่องตัดหญ้าแบบนี้มันอันตรายไหม
ไม่ค่ะ ไม่อันตรายหนูว่า เพราะปกติหนูจะกลัวใบ มีดเครื่องตัดหญ้ามาก เพราะว่าเห็นหลายๆคลิปหรือว่าเห็นในข่าวนะคะ เครื่องตัดหญ้ามันชอบแบบว่าใบมีดมัน
มันโดดใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็กลัว
ลอย อันนี้อ๋อแทรกสอดเข้าไปแบบนี้
ค่ะ อันนี้
สอดเข้าไป แล้วก็ปล่อยให้มันสายมันยาวอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง
เครื่องนี้ซื้อมานานแล้วครับแต่ว่า เคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลย
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ก็จะเป็นประมาณนี้
สองข้างอย่างนี้ เวลาเขาหมุนหมุนมันก็จะได้หมุน ไปพร้อมๆกันสองข้าง แล้วก็เอาเข้าที่เดิมนะคะ มันก็จะมีล็อกของมัน แต่ว่า เราขอหาล็อกก่อน นี่ กด
กดเข้าไป
นี่ค่ะ เรียบร้อยเข้าล็อก
ก็จะเรียบร้อย
ก็จะได้สองข้างแบบนี้นะคะ
พอดีว่าเมย์ให้พี่เบียร์กับพี่ทุยติดโซล่าเซลล์ให้ค่ะ
อ๋อ
ตัวไฟของโรงรถจะใช้เป็นโซล่าเซลล์ ก็เลยให้พี่เบียร์ปีนขึ้นไปปิด
อ๋อนี่ ที่เมย์ซื้อมาใช่ไหม อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมานะครับคือ ตรงห้องตรงเนี้ยเราไม่ได้ต่อระบบไฟแล้วก็จะให้มันเปิดอัตโนมัติตอนเย็นเลยนะครับประหยัดไฟ
พี่เบียร์ทนพายุไหม เพราะว่าตรงเนี้ยต้นไม้มันจะชอบแกว่งแรงอยู่
ไม่เป็นไรครับ ไม่โดน
อยู่ตรงกลาง
อ๋อดึงจากหัวน็อตเก่าออกมา
ใช่
จะเป็นหัวน็อตเก่า แล้วก็ล็อก ยึดนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์
เย
นี่เย่
้
เรียบร้อยติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์แล้ว
หลอดไฟ
หลอดไฟแสงอาทิตย์ ซ่อมเครื่องปั๊มน้ำครับ หยดๆนี่ เห็นไหม แล้วพอเราเปิดเครื่องปุ๊บ น้ำมันก็เหมือนแรงดันมันขาดตลอดเวลา มันก็จะทำงานตลอดเวลาทำให้ เปลืองไฟนะครับเดี๋ยวผมจะปิด น้ำที่มันไหลลงมาจากแท้งก่อน ใช้เลื่อยมันจะลำบากเพราะว่าต้องเลื่อยอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยถ้าใช้เลื่อยนะอุ้ยนาน เลื่อยทีนึงประมาณ5 นาทีแต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยมันง่ายมากแค่หนีบ นะฮะ หนีบแล้วก็ บีบลงแค่นั้นเอง นี่เห็นไหม ตัดได้แล้ว อันนี้จะเป็นน้ำที่มันค้างอยู่ในท่อ ตัดทิ้ง
พี่เปลี่ยนตรงนี้บ่อยมาก
ฮะ
พี่ซ่อมท่อบ่อยมาก
ซ่อมตรงนี้มา
เฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละ2 เดือนครั้งเดือนละครั้ง
ที่บ่อยเพราะว่าท่อที่เราซื้อมาเนี่ยที่ร้าน ตรงใกล้ๆเนี่ยมันเป็นท่อที่แบบว่าไม่ได้มาตรฐาน ตรงร้านแถวแถวเนี่ย แต่ไม่ได้บอกในร้านไหนอะไร โอเค พอละ